สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มา มาตามฮอยมือฮอยเท้าฮอยตีน ภูมิปัญญาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> รู้แล้วต้องบอกต่อว่าผู้ใดเป็นอาการต่อไปนี่ บอกต่อเพิ่นเนาะ ฟังเลย ผู้ใดคันตามเนื้อตามโตเป็นผื่นคัน หรือผู้ใดเป็นเชื้อรากัดเล็บมือเล็บตีนกัดหม่องใดก็แล้วแต่ หรือผู้ใดเป็นฝีตามผิวหนังตามทุกส่วนของร่างกาย ยกเว้นผิวบอบบาง <laughs> ฟังสูตรนี่อีสานบ่เจ้า เอามาแก้เอามาแนะ เอามานำให้พี่น้องเอาไปใส่กันนะครับ มีผลนะครับ ตามอาการที่กล่าวมาบ่ยาก นี่ขวดน้อยๆบ่แพง <laughs> หกเจ็ดบาทเอง เออด่างทับทิมครับนะ หาซื้อนำร้านยงร้านยาได้ อันนี้ได้มีนะครับ หาซื้อง่าย ปกติเฮาสิเอาด่างทับทิมนี่ไว้ล้างพวกพืชผักผลไม้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮามาประยุกต์กะโตเฮาเองเลยบ่ยาก วิธีใส่ไปเบิ่งเลย อันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้องนะเฮาก็สิเทน้ำเทน้ำลงไป ใส่ถ้วยหรือใส่โอ่งใส่ตุ่มใส่ถังอิหยังก็แล้วแต่บ่มีกฎตายโตนะครับ ที่นี่เฮาก็สิเอาด่างทับทิมเนาะพี่น้องด่างทับทิมเทลงไป เอาเข้มๆแน่เด้อนี่ใส่เข้มๆใส่เข้มๆแน่เฮาก็สิคนให้มันเข้ากันนะพี่น้องเนาะคนนี่ชนิดเข้มนะ ถ้าผู้ใดคันตามผิวหนังตามแขนตามขา ถ้าเฮาลงไปแช่ได้สิดีที่สุดนะพี่น้อง หรือถ้าผู้ใดบ่จังซั่นเอาสำลีครับสำลีจุ่มๆนะครับ จุ่ม จุ่มแล้วถ้ามันคันเป็นเชื้อราหรือว่าอีหยังอยู่เฮาโปะเลยพี่น้องนะโปะไว้เลย โปะไว้จังซี่แหละนะเฮ็ดเฮ็ดให้มันอยู่ซั่นน่ะนะหรือผู้ใดเป็นเชื้อราตามเล็บมือเล็บเท้าเฮาจุ่มเลยนะครับ เอาเล็บมือเล็บเท้านี่จุ่มจุ่มแช่ไว้ซั่นน่ะประมาณจาก สี่ห้า นาทีหรือแล้วก็เฮ็ดหลายๆเทื่อแล้วก็ค่อยไปล้างออกนะครับ นี่สมมุติมันคันหลังเป็นผื่นอยู่หลังเป็นปื้นเป็นเกาเป็นตุ่มเป็นผดขึ้นมานะพี่น้อง ให้พี่น้องเอาอันนี้ไปเทใส่ใบตองกล้วยแล้วก็นอนทับเลยนะครับ นอนแซ่มันอยู่นั่นละกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่พอปานนั้นนะ <laughs> อันนี้อีหลีนะพี่น้องนะแล้วก็เฮ็ดหลายๆเที่ยบ่อยๆครั้งมันก็สิหายเองนะครับ ผู้ใดเป็นฝีก็เฮ็ดคือกันนะพี่น้องก็เอาตัวนี้ไปถูไปนั่น เพราะว่าหัวฝีนี่สิได้มันสิพยายามบีบเร่งให้หัวฝีมันโป่งขึ้นมาให้มัน ไอ้หนองมันสิเริ่มแตกนะพี่น้อง อันนี้มันสิเฮ็ดให้ผิวแห้งผิวกระชับ ไล่พวกเชื้อราไล่พวกผดผื่นคันอีหยังออกได้นะนะพี่น้องนะ ด้วยนี่สูตรง่ายๆของเขารวมทั้งฝีพร้อมนะพี่น้องนะฝีนี่บ่เกินสามมื้อดอกยุบเบิดแน่นะครับ ถ้าเฮาแซ่มือแซ่ตีนลงไปแล้วนะพี่น้องก็ไล่พวกเชื้อราเชื้อรากัดเล็บเนี่ยนะจะประมาณจากห้าถึงสิบนาทีเฮาก็ไปล้างล้างออกเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็พยายามเฮ็ดดุๆพวกเชื้อรานี่อยู่บ่ได้ดอก <laughs> บ่ยากดอก ถ้าพี่น้องสิเฮ็ดนะ เอาของมาหยังวะติ <laughs> คิดฮอดบ้าน อยากไปหาไต้กบไต้เขียดอยู่บ้านวะ <laughs> ครับนี่ก็เป็นวิธีที่คนแถวบ้านเขาใส่รักษาตัวเจ้าของได้นะบ่ว่าผื่นคันบ่ว่าเชื้อรากินเล็บกิน <laughs> ตีนกินเล็บตีนนะ <laughs> แล้วก็ฝีมันเสียวแบบนั้นมันสิเฮ็ดให้ฝีสุกสุกไว้นะหายหายหายได้อีหลีนะครับ ด้วยสูตรด่างทับทิมเท่านั้นเองหาง่ายๆ สนับสนุนสมุนไพรไทยภูมิปัญญาชาวบ้านเฮากะซอยกันไล่ซอยกันแชร์ สวัสดีครับ <laughs>